วันนี้ผมจะมาเป็นลิง ใช่ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเป็นลิงในสวนสัตว์อันนี้เพื่อนของผมเองว่าไงช้างขอจับงวงหน่อยได้ไหมต้องการครับพี่ช้างพี่ช้างเราอยากได้แว่นนะครับทุกคนอันนี้ใส่แทนได้ป่ะแมงมุม เฮ้ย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 มันเกาะมือเกาะมือ
End in 3.
อุ้ยมันเกาะมือได้ป่ะทุกคน
Pain.
น่ากลัวมาก แม่งโยนพี่ช้างโยนให้ผมอย่างนี้ไม่ได้นะพี่โอ้โหคนที่กลัวแมงมุมนี่หัวใจวายตุยนะเนี่ยทุกคน ไปครับ
Take it.
โอ้ยว่าไงลิงน้อย โอ้ย อะไรเอากล้องเหรอ เอากูทำอะไรมึงเนี่ย อันนี้ลองนี้ตรงนี้ เฮ้ย ไม่กลัวเหรอ
Get away from me, you tiny demon.
โอเคถ่ายรูปให้นะ
Come on.
มึงใครเนี่ย
Can I get in? They clearly need help.
มึงใครเนี่ยมึงมา
No monkey business.
เอ้า มึงจะเอาใช่ปะเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาขอตั้งหลักก่อน
Take, take, take. Ooh, a animal No,
ห้าวไอ้หนุ่ม
you're
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี AK ด้วยตรงนี้อุ้ยมันเตะกู
out.
เอ้ยโหด นะวะ
Cage won't save you when I'm in here.
อย่าทำเพื่อนกู
Oh,
Consent. Ever heard of it, monkey?
อยากศัลยกรรมก็ไม่บอก
I'm scared.
อยากถอนฟันก็ไม่บอก
Crackdown time.
เอ้า กูโดนใครตีเด็ด
Down.
หัวแตกเลยอ๋อลืมภารกิจคือภารกิจของเรานะครับทุกคนเราต้องหาแว่นให้ช้างตัว
Swing again.
น้อยหิวเหรอ
It's more than your annual banana budget.
เอา แมงมุมกินแมงมุมได้ไหม
Creep.
กินไหมโอ้โห โอ้อร่อยด้วย ชอบกินแมงมุมเหรอครับเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยใครปามาให้ใส่กูเนี่ยโอ้โหทิ่มตัวด้วย มึงใช่ไหม มึงนี่เอง มัน ทำผมก่อนนะ
Now this next step
ครับคุณตำรวจมันทำผม ก่อน
tail boy.
ไม่ฟังกูด้วย
Show me your claws,
หนักหน้าไปดิมึงไม่ฟังกูเชื่อตำรวจ
Please, wow.
Eat gravity cage. Get.
โอ๊ย
The monkey just grabbed that person.
โดน เฮ้ยอย่าทำเพื่อนกู
Bah!
โอ๊ยมาดิ
One scene
If I
เอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เป็นไรเหรอวะโดน M16 ขนาดนี้อ๋อกระเด็นไป
Somebody, anybody show.
แล้ว มาดิ เอาเหรอ โอ้โหยิงจนฟันเหรอ
Chase. Oh.
อะไรไม่ให้มึงหรอก โอ้ยเฮ้ยหน่วยสวาน โอ้ยหน่วยสวานมายังไงวะเนี่ย
Stay. It is over for you.
มันทำกูก่อนเอ้ากูยังไม่ทันทำอะไรมึงเลยเนี่ยมึงแกเตะกู อย่างเดียวเลย
Brace yourself, incoming. Enough. Somebody.
เอาพริกยัดปากแม่งเลยมาดิ มานี่
Oh.
นี่ดึงกระโหลกมานี่ เอาพริกยัดปากไว้
Yesterday. That's straight up kidnap.
โอ้ยโหมันแกล้งลิงกูใหญ่เลยไอ้ตำรวจคนนี้มันสู้มือเดียวเฮ้ย
I'm
Oh, the vet needs new patient.
รู้จักหย่งชุนป่ะโอ้กูโดนอะไรเนี่ย กูยังทำ quest ไม่เสร็จเลยตอนนี้เนี่ย
Let
Why?
เดี๋ยวเอาแว่นไปให้ช้างก่อน ไว้ ยา
Try to touch me.
อันนี้ครับพี่ช้าง จัดไปโอ้โห
Scary.
โคตรจะเท่เอาหูฟัง โอเค โอ้โห เอาหิวหิวหิวอ๋อมีให้กิน มั้งวะเอ้ยเจอแล้ว
Come on, stretch those
เอาผึ้งให้กินขอบคุณมากครับที่ให้อาหาร เอามานี่ ดิ
Get your hand off them, you filthy animal!
เอามานี่
Conversation.
บอกว่าเอามานี่ไงนี่ครับกินผึ้งไหม
Oh. Taste my baton!
เอามาเตะกูอีก
Badge-powered beatdown incoming.
โอ้ย กูยังไม่ทันทำเพี้ยอะไรมึงเลยเนี่ยเอาวะ เอาพริกยัดปากไว้
Yesterday. That's straight up kidnap.
Are they a
สงบสักทีว่ามีแผงไข่ด้วยเนี่ยได้อยู่เอากินไข่ไหม
Chef in the making?
ลิงกินไข่ก่อน เอา ไป
I'm starting the wave. Your turn.
เอ้ยให้โตไวๆเฮ้ยอะไรอ่ะ
Rock in hand?
เอ้า
Okay.
มึงเข้ามาทำไมเนี่ย
Sticks go.
ทำไมเกมนี้มันวุ่นวายขนาดนี้วะเนี่ยกูถามจริง
You stay, I stray by.
เฮ้ยมีไก่ด้วย กินได้ปะ
Moon's brighter than the light.
เฮ้ย หูฟัง
Bar, one more slam.
มานี่ เอามานี่กัน
Oh.
Ooh, that knockout was cinematic, almost artful.
ดึงมานี่เอาหูฟังมา
Why?
โอเคไปได้ช้างอยากฟังเพลงว่ะพี่ช้างอยากฟังเพลงผมก็จัดให้
I guess they got
เอาไป
Yeeting myself to safety.
เอ้ยโหได้กล้วยมาขอบคุณครับพี่ช้างโห hit someone อ๋อเฮ้ยก็คือให้เอาสัตว์บางคนด้วยกล้วยเอาบางคนด้วยกล้วยเอาหายละ
that looked but fun.
คือมึงเป็นคนยังไงเนี่ยมาล้อเลียนลิงเนี่ยกูถามจริง
Oh no.
มันลื่นปะวะ
Ooh.
โอเคมันลื่น <laughs> โอ้ร้องไห้เลยทุกคนดูดิ
Ooh.
ที่มึงแกล้งกูนะยังไม่ร้องเลย นี่ฟันร่วงหมดปากไปดิ
Bone breaking station.
คนคุมสวนสัตว์มันอยู่ไหนหมดวะกูถามจริงทำไมมันปล่อยให้คนมาเพ่นพ่านแถวนี้
I stray.
วะ
Who put the human on the exhibit list?
นี่ไงเฮ้ยโหไข่มันแรงขนาดนี้เลยวะเนี่ย
Oh.
โอ้
Dangerous mine now.
โหเอ้ยมึงจะเอาใช่ปะ
5 seconds in, I regret stopping here. Hello.
Oh.
เมื่อไหร่สวนสัตว์มันจะปิดอยู่เนี่ยจะเอากล้วยจะเอากล้วย เฮ้ยโอ้โหนี่น่าสนใจนะ ขอบใจมาก
No. This ain't a exhibit called Oops.
อ่ะ กับดักขอได้ปะอันนี้ขอได้ปะ
Check it out.
เออนี่แหละโอ้โหเหมาะมือเลย กิน ไปเอาไปวาร์ป
Bite me and I'll force you to fight.
เฉย
Stop!
Is it strong enough to keep that?
ใครบอกให้กู stop
Don't do that.
อะไรไม่
Ouch!
ขาม่วง
Get help.
Don't do that.
เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่เป็นไรอ่ะกูตีจนขามึงม่วงกันเนี่ยเจ็บ
Hurts.
Careful.
ไหม
Give it here. I'ma whoop your ass.
เดี๋ยวกูถอดฟันมึงเอง
No more jokes, let me out.
Law hurts!
Ouchie!
โอ๊ย มันตีกูอีกแล้ว
When will it chase?
ขอนี้ก่อน
Drop.
โอเค
Why is this happening to me?
โอเค ขอนี้ก่อน เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า ตัวรอดนะครับทุกคนปล่อยตัวน้อยไว้งั้นแหละผมไม่ไหวแล้ว
Brace for bat injustice.
Help them!
อุ๊บโอเคโอ้ยตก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  เฮ้ยอ๋อปีนได้ด้วยฮึบปุ๊บ โอเค
Heads up.
วิมียีราฟด้วยว่ะออกไปได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวโหไป กินตรงนั้นดีกว่า
You filthy animal. If you like hospital food, banana breath.
นี่ไงมีมะพร้าวด้วย
Vitamin hair, no.
Grabbed it as if it knows how to use it.
Why is it so empty?
Slip it through the bars.
อ๋อจะเอาได้ครับโห
Consent, ever heard of it, monkey?
เป็นผู้หญิงนี่ไม่ได้ต้องให้ มือถ้าผู้หญิงขอมือเราก็ต้องให้นะครับผมถ้าผู้ชายก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าผู้ชายก็อีกเรื่องหนึ่ง
This enclosure and a resident. All clear.
All right, badge meets
เอา มึงปาของใส่กูเหรอ
Ooh.
อ้าวกวนตีน
I am kind of jealous of the one. Hands off them, Fur.
มึงกวนตีนเหรอแป๊บนึงนะ
Ooh, badge for.
มึงกวนตีนเหรอ นี่ไง AK ยัดหน้าไปดิ AK ยัดหน้าอะไร เจ๊อะไรโอ้ยหน่วยสว่านมา เอ้ยถึงจะว่า เฮ้ยสว่านก็ถึงเลย มึงยิงแม่นด้วย หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหโอ้โหอุ้ย เชี่ยมันเก่งนะวะกูไม่ เข้าใจเลยมึงไม่ปกป้องกูนะมึง
Existential dread.
ปกป้องแต่คนเ
These won't hold they.
ฮ้ยอะไรอ่ะ
On these premium glue.
Give me the shiny fuzzball.
เอาเหรอเอาไปดิ
I wonder how it feels on the other side of the bar.
อันนี้จมูกเป็นอะไรเนี่ยจะเอาคืนเหรอเอาไปดิ
Buddy.
The monkey won't pull me in, right?
เอ้า มึงกวนตีนเหรอ อะไรมึ
The stones got
ง ไปไหนละ
my survival in
ไปไหน คนเหนื่อย น่าสนใจว่ะเนี่ย
Shake it.
มานี่
What does that add?
มาดิ
Lights out, monkey. This cop hammers. One round.
เอาเหรอ
All
โอ๊ย
Cut down.
โดนซัดจนหน้าเขียวฟันร่วงขนาดนี้ยังจะเข้ามาอีกกว่าเนี่ย
You're messing.
8.
เจ๊อยู่เฉยๆเจ๊ผมจะเอาไฟช็อตปากเจ๊ โอ้โหดิ้นอย่างมีความสุขว่ะ ยังจะหือกับผมอีกไหมเจ๊ขอร้องน้องอย่าห้าว
Sharing help
นี่ไงเฮ้ยนี่เป็นช็อตได้วะนี่ไง
Sir.
เฮ้ยมึงเก่งจังวะ โคตรเก่งอ่ะเอาไฟฟ้าช็อตขนาดนี้ไม่เป็นไรเลย Bring a bottle โอเคหาขวดไว้หนึ่งเฮ้ยผมขอได้ปะ
Light, hurled with velocity.
ผมขอใช้หน่อยได้ปะโอ้น้ำใจงามจริงเลย
Just out of reach. I'll keep that.
Oh.
โอเค ถ่าย ให้ดูหล่อมากบอกเลยเป็นไงอ่ะเอาคืนไป
Officer on deck, prepare.
Oh,
เอา มาจากไหนเนี่ยไปดิ
please wait.
Ooh.
เกะกะว่ะเอา
Just collapsed. Hands where I can help.
ก็คือมันเข้ามากวนกูมึงไม่สนใจแต่พอกูตีมันปุ๊บมึง มาทำร้ายกูเลย
That is.
เอาวะล่ะ
Just once.
จะไฟอ่ะ
You make rock to the camera.
ลุกขึ้นมา 1-1 ไงไอ้หนุ่ม
Fine. Dangerous.
เฮ้ย
Keep those. Law says, ouch.
ไม่เป็นไรวะ หลบก่อนโอ๊ยวันโดนเตะขอเล่นก่อน
Mommy.
แยบหน้าฮึบ ฮึบ
Don't you dare.
ต่อยหน้าอีกทีนึง
Ooh, please get a medic.
ไม่ยอมให้ลุกหรอกเว้ย
Scary.
โอ๊ยไอ้เหี้ยแม่งมายิงกูอีกแล้วกูไม่ทำอะไรมึง
The monkey
เลย
fast and clean.
เอ้า
I guess they got too close to the.
เอ้ย
Equal right.
อย่าทำ เพื่อนกูขวดคู่
That hit was real. Help them!
Crowd control? Your slap felt like a moth land.
หลบ
I guess.
ต่อยหนึ่งทีไอ้นี่แม่งมาอีกแล้วหนีก่อนสู้ไม่ได้ต้องหนี หลบลงนี้ได้ปะ
They clearly need help.
โอเคอ๋อแปลว่าสมมติว่าถ้าเกิดแม่งเข้ามาผมหนีตรงนี้ได้นี่เองเอาแครอทไปกิน
If I have to eat one more of the one you stay.
เอาไปกินสิวะ อร่อยไหม
Keep that thing away from me.
เออ อร่อยก็ดี <laughs> กูเหนื่อยกับมึงมากเลยดูแลมึงเนี่ยโอ้ยมีหมูเด้งด้วยโอ้โหหมูเด้งตัวใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋ออันนี้คือแบบสงบแล้วเหรอเอานี้ไปให้ลุงก่อน ลุงช้างพี่ช้างจะเอานี้ใช่ไหม ให้ใช้คนไทยเทค ภาพ หลักฐานคนนี้มันทำร้ายเรา
They clearly need help.
At noon.
I'm kinda jealous of the one in the cage.
นี่เอาไปให้แม่งก่อนเฮ้ยอย่ามาขวางกูดิ
Come on, stretch those arms.
มันเกะกะ เอาไปช้าง
Human collectible.
นี่อ๋อโอเคมา ได้เวลาแล้วสินะ เอาไอ้ขวดนี้ให้กับ คนที่แบบว่ามาหาเรานะครับทุกคน
Let me hold that a sec.
เอาไป เฮ้ย โอ้โห ต้องเป็นคนยังไงเนี่ยเอาขวานมาให้ลิงเนี่ยถามจริง
Somebody teach that primate about personal.
That's gonna mess with tourists. Now meet
ฝันแม่งฝันแม่ง
Human.
อย่าเข้ามาขวาง
I'll show you that this jungle isn't big enough for you.
เตะกูเนี่ย ทุบกูแล้ว โอ้ยเซเซ
Catch.
ล่วงไปไม่ยอมหรอก
The monkey just grabbed that first. Enough monkeying around. Feel my
นี่กูถอนฟันให้เกมแม่งไม่มีอะไรเลยให้กูต่อยคนอย่างเดียวเนี่ยกูก็แบบเหนื่อยเลยเนี่ย
Empty.
ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้นี่หืมกินหึงเลย โอ้ยกูตกทางขี้โอ้ยออกมาก่อนตกโอ้ยกูตกบ่อขี้ออกมาก่อนโอ้ยมึงจะเอาใช่ไหม
Another empty. Is that for me? You little turd.
Yeah. อร่อยเปล่า
Try flinging poo at me. See what flies back.
ขี้เต็มหน้ากูจะอ้วกแล้วก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูวันหนึ่งรอก่อน
Out.
Yuck, no.
มึงยาวใช่ไหม
Brain salt.
นี่กูอ้าปากนี่ไงเอาขี้เข้าปาก เจอเอาขี้ยัดปากร้องไห้เลยวะ
Collectible.
อ๋อโอเค ให้ไปขโมยเฟรนช์ฟรายเอ้ยเฟรนช์ฟรายขอเฟรนช์ฟรายหน่อย ผมเอาเฟรนช์ฟรายมาให้ครับ ฟีดเบอร์เกอร์โอเค คือพี่ชาเขาบอกว่าไอ้พวกนักท่องเที่ยวเนี่ยบางทีมันหิวเอาอาหารป้อนให้มันกินหน่อยโอเคได้เอากินไหม
Show me what you got.
กินไหมเอ้ยยิ้มว่ะตรงไหนอร่อย
Come on, Fuzzy. Give it to me.
โอเค
That's gonna trend. Hope you like it.
เข้ามานี่มึงเข้ามา
I am kind of jealous.
ไอ้นี่แม่งเข้ามาเก่งจังวะ กูเหนื่อยกับมึงกันเนี่ยกูไม่ไหวนะ ผมเหนื่อยมากว่ะทุกคน เกมนี้ไม่ทำผมเหนื่อยสุดๆ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบเกมนี้กันนะครับผม ชื่อเกมว่า I am Monkey นะครับ เป็นลิงในสวนสัตว์
That hurt.
กูกำลังจะพูดลาเลยมึงมาจากไหนเนี่ย
Curious. Ah, mama.
Happening to me.
ขอปิดท้ายด้วยการซัดหน้าไอเวรนี่กัน
Now.
สำหรับวันนี้
Don't
ผมขอ
out of here, please.
ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์และกดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
Get them out fast.
ตอนนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณครับ
Try to touch me.